พร้อมแล้วค่ะ สู้ๆให้น้องหน่อยจ้า เอวลั่นปัดนะน้องบอกนะ ทุกคนค่ะทุกคนสามารถร่วมสนุกได้ด้านหน้าเวทีเลยนะคะเป็นคะแนนได้นะคะตอนนี้นะคะเป็นคะแนนได้นะคะได้แล้วค่ะ กองเชียร์ข้างหน้าเวทีได้เลย กองเชียร์ดอกไม้นะคะดอกไม้ด้วย
ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มแอวกะอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเอ็นแอวเอ็ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกัน ว่าแอวคอยเป็นยา
รอบความแสดงสามารถพิเศษไม่เกินห้านาทีใช่ไหมคะพี่เนย
หรือว่าเป็น นอนค่อยตามแต่ปีก่อน
อ่ะพร้อมค่ะ
แอวลันปัดปัด เอ๊ะแอวลันปัดลันปัด
โอ้ กองเชียร์เป็นคะแนนได้นะคะ
เสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดัง แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
พี่เนยสู้ไหมพี่เนยสู้ไหมเนี่ยไม่สู้ค่ะไม่สู้จริงๆขอยอมเลยขอยอมแพ้
เสียงดัง ไป หาหมอมีบ่น้อยาแก้เส้น
อ่าห้านาทีไม่เกินห้านาทีนะคะพี่เนยนะใช่แล้ว
เรื่องมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง
เอ กองเชียร์ยิ้มด้วยกองเชียร์ว่า โอ้โหกองเชียร์ โอเคค่ะ โอเคโอเคขอบคุณนะคะน้องน้ำพริกนะคะ อ่าสวัสดีค่ะดูผมน้อง แนะนำตัวค่ะจะมาแสดงความสามารถพิเศษอะไรวันนี้
ร้องเพลงค่ะหอยกอดผู้ยอดรวยค่ะ
อ่าพี่ๆเตรียมดนตรีให้น้องด้วยนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอซาวเพลงสักนิดนึง ลมพัดมาตองลาตาคองกุลาภูลี ดังมาวี น้องมาพี่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองไทยน้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้วยพอสู่ตาอายเธอช่วยให้อายรวยหัวใจ คืนมา กองเชียร์นะคะเป็นคะแนนได้นะคะกองเชียร์ด้านหน้านะคะ เสียงกะว่าววอนใจข้าพอปวดร้าวใจสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา อำเภอมาเหมือนว่าจา สักคำ น้องฝากของไปน้องปลาตังไข่หัวโถกระดึงกันดึงไปแบบพนาวันอาบ้านหัวใจขึ้นคงน้องยินคอยบอดลอยบอดยายย่างขาสองอายเรียกไปก็บ่เห็น เสือไก่เส้นร้อยเล่นกายา ถ้าน้องมา น้องกอด คิดหอดเด้ ร้อยสอง เดินดูดงเดินดูดง โอเคประมาณนี้นะคะโอ้ สาวสวยของเราอุ้ยมีรางวัลด้วย มีทิปให้ด้วยโอ้โห เอฟ ซี เยอะมาก โอ้ ได้ทิปเยอะแยะเลย มีแววแต่เด็กเลยนะเนี่ย เป็นนักร้องแน่นอน <laughs> โอ้โห ได้พวงมาลัยด้วยอ่ะ นี่ เต้นแม่ห้างมหาเสน่ห์ค่ะ พอแล้วค่ะ ส่วนให้น้องจักบาทจ้า
พี่เนย ขอความร่วมมือกองเชียร์อย่าบังข้างหน้าท่านคณะกรรมการนะคะพอดี้ว่า
ได ค่ะ
ท่านคณะกรรมการมองไม่ชัดนิดนึงนะอยากเห็นแบบเต็มๆเต้นอยู่ด้านข้างได้โอเค
ใช่ ค่ะ ด้านข้างได้ด้านข้างได้
อ่ะพร้อมค่ะ เดี๋ยวรอซาวสักนิดนึงนะคะ พอดีให้หายตื่นเต้นนิดนึงพี่เนย
วันนี้น้องจะมาโชว์เต้นแม่ห้างมหาเสน่ห์ค่ะ
โอ้โห แม่ห้างมหาเสน่ห์เลยเอ้ยอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพิธีกรจะลุกเต้นด้วยนะเนี่ย
ครับผมครับ
มาแล้วมาแล้ว
เบาๆนี้ไม่ใช้ครับเก็บเข้ามา เราไม่พลาด ลืมใจจังเราเจอไปห่างเราก็จะเก็บตาหลอดนั้นนาอายุเอาไว้บักเกินเท่าสองหน้าตาหน้าทางก็เทและมีเสน่ห์เป็นของของเดิมที่ได้ครอบครองเขาไปให้น้องมาได้ไงกัน ของของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน กันกันแล้วก็จะพิมพ์ใจมองใดแล้วก็ดูว่าปันปืนไฟคงไหลแหลกลานหน้าไฟนบันนัวบันลายดีเวทางมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนหมอ
กองเชียร์เต้นด้านข้างได้นะคะมีผลต่อคะแนนเหมือนกันนะคะ
จอจังสาวแม่ห่างคนงามคำแม่เคยเคยมีแฟนหน้าตามธรรมดาเดินแล้วนั่นนั่นเคยเคยเบลเคยมอนก็พอว่าเป็นตาทางไทยทำใจไว้ก็พอฟังได้น้องเคยได้ฟังเสยแม่ค้าคนไทย สบายใจในเคียงในไกลได้พบได้คุยเบาสวยสวยแม่ชมมันดูข้างหูได้นอเธอยินแล้วเป็นแม่หางก็พอได้ห่างคือการพอสงการแต่คงฟ้าพอเลยได้นอพี่เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างผมแม่ห้างเป็นเท้าตาผมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีงานที่ผ่านมาแล้วผมเป็นปัญหาให้ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
โอเคค่ะ
ต้องเหมือน
โอเคมันมากๆเลยนะคะ
อ่านี่งานมีพวงมาลัยมาด้วยรับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อนนะคะ แหมถ้าเป็นพี่พิธีกรเนี่ยไม่ค่ะไม่เดินมา
อ่าไม่ได้นะ หันหลังเดินโอเค อ๋อกองเชียร์เยอะมากเลย
โอ้โห
อุ้ยแต่ละคน แบ่งพิธีกรได้นะน้อง
คอพิธีกรยังว่างนะคะ
ๆยังโล่งอยู่เลยตอนนี้มีแต่สร้อย มีแต่สร้อย มีแต่สร้อยอ่า
อ่า
ทิปเยอะมาก
อ่าไหว้สวย
โอเค
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะหมายเลขถัดไปเลยจ้า
หมายเลขสี่นะคะน้องพี
หมายเลขสี่
ซ อ่า
อ่าพี่เนยถามน้องจะมาอะไรวันนี้
โอเค วันนี้น้องพีชจะมาแสดงความสามารถอะไรคะ
เต้นอาเปล่าค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะลุย เต้นเอาเปล่า เอาเปล่าน้องบอก เอาเปล่า เอาเปล่า เดี๋ยวเราซาวเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ นี่ อ่ะเพลงมาละลูกอ่ะ นี่ เอวดีเชื่อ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  มาเต้นด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ กองเชียร์มีผลต่อคะแนนนะคะเต้นด้านข้างเวทีได้นะ เชื่อเชื่อเออ
เอาหันนี้เอาหยังเอาบอกทะลุไผ่นอขึ้นมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอ มักบอเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงเงาอาดลาดฟ้าโคปานมาเป็นตา
กองเชียร์เสียงดังมาก
ซอน เอา หลังก่อนเห็นจะหน่อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเห็นจะหน่อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้นางว่าละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปมีมีเราไปละมีแฟนแล้วไป
มีกองเชียร์ตัวน้อยๆด้วยนะคะเนี่ย
เอาไหมคนรอซ้ำอาย
เนี่ย นี่เป็นไง
รอนางเข้ามา
อ่ะ เอามา
มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม ที่จะพาไปขึ้นรถไฟโยก
หน้าเป๊ะนะว่าไป
ที่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอก
ท่าเป๊ะมาก
เป็นคน
ดาวติ๊กต็อกคนต่อไปนะคะ
น้องสาว ไปบัดจับเนื้อไปน้ำพี่บ่ละนอนไปน้ำพี่บ่ละน้องที่บ่ได้สองมองพี่ที่พาไปเที่ยวหากมองคนเดียวข้าเจ้าเสกาได้ใจอายแน่นแน่นอนมันลังมาพี่น้อง
โอเค
นก
ค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือให้น้องพีด้วยนะคะ
พอสัญญา จริงแท้
อ่า อ่าโอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อย เดี๋ยวไปถามน้องน้องจะมาแสดงความสามารถอะไรวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้องโซเฟียมาแสดงความสามารถอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ เพลงอาหารนะค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เพลงอะไรนะคะพี่เนยเมื่อกี้ฟังไม่ชัด โอ้โหงัดทางงัด
ดวงเป็นสองแสง
นี่
ยังแต่ไอแต่เศร้า ไอรถคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาโรกมา มาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงชมลง คือละ แลนนาคำแพง อย่าลืมเดือกับตาเสียมน้อยไว้คนไว้แข่งบ้านนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่เลือน งัดทางงัดทางงัดทางงัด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  งัดทางงัดทางงัดทางงัด
โอ้โหกองเชียร์ พร้อมมากพี่เนย
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากไกลกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
อ่า โอเคนะคะ ค่ะ ปาเมียมาเลยค่ะ
ปะเมียมาเลยอาย เอา เอา บ่ลงอีหลีบ่ลง
อ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่ให้น้องนะคะขอเริ่มใหม่ให้น้องอีกรอบหนึ่ง ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด ง่ายๆ ปาเมียมาเลยจังคบกันแบบสบายกาวบ่ละนอนออายหากอายมีใจ ให้อายปา เมียมา
กองเชียร์นะคะกองเชียร์ด้านข้างเวทีนะคะมาเต้นด้านข้างได้เลยติดติดข้างๆขอบเวทีได้เลยมีผลคะแนนนะคะมีผลต่อคะแนนนะพี่เนย โอ้โห ด้านข้างนี่ไม่แผ่วเลย
โสดไหมผู้ชายนะ หรือเมียอยู่บ้านเมียอายบ่ได้มาทำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสีนอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หล่อซ้ำได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกหากอายมีพันยาเป็นสู่หัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาหัวไปให้เป็นเจ้าสายตาเขาอายไป นะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยไอ้ใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอน้องเราว่ามันเชิญอย่ามาบอกสอนมันบอดีไอ้เอ้ยอย่าใจอีหลีป้าเมียพี่มาเลยสีทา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 เด้อไอ้เอ้ยเข้าไปป้าเมียมา โอเคนะคะความสามารถพิเศษของน้องร้องเพลงป้าเมียมาเลย เรียบร้อยวันนี้กองเชียร์มีไหมเอ่ยอุ้ยมีดอกไม้ให้ด้วยพร้อมทิพย์ค่ะ นี่รับรางวัลด้วยนะคะ อ่าน้องน้ำมนต์ ยืนตรงกลางเลยนะคะ วันนี้น้องน้ำมนต์จะมาแสดงความสามารถอะไรคะ
ร้องเพลงผู้ชายในฝันค่ะ
แล้วมีหรือยังคะผู้ชายในฝัน
ยังค่ะ
<laughs> อ่าผู้ชายในฝันอุ้ยวันนี้มีแต่นักร้องทั้งนั้นเลยนะพี่เนย
ตั้งแต่เป็นสาวจนตายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพา ไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายคนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะตีกะติกน่ารักน่าตี เพียงมาอ่อนอ้อซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุกมาหนุบหนับเขาจับเขาตี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจังเฮ้อเสียดา จัง
อ่า โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะร้องเพลงเก่งมากๆเลย รับรางวัลอีกแล้ว โอ้โห ได้ทิปกันทุกคนเลยพี่เนย เอ้รับทิปก่อนนะคะ เก่งมากๆ มีแววแต่เด็กเลยนะคะ
ภาษาแสกวันละคำวันนี้เนาะมาทำเสนอว่าไหแปลว่าสวยเพราะวันนี้หนูไหค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ เก่งมากๆไหแปลว่าสวยนะพี่เนย ศัพท์ใหม่ ศัพท์ใหม่วันนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
นิวเยียค่ะ
น้องนิวเยียวันนี้จะมาแสดงความสามารถอะไรคะ
เต้นค่ะ
เต้นเพลงอะไรคะ
ฟ้ารักพ่อกับไม่รักเธอแล้วจะไม่ให้รักใครค่ะ
โอ้โห อ่าฟ้ารักพ่อตัวสำนิเนาะ ฟ้ารักพ่อ
อยากโทรไปหา แต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเธอโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะเซฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
อ่า จบไปแล้วนะคะ โอ้รักษาเวลาได้ดีมากๆเลยพี่เนย
ใช่แล้วเก่งมากๆเล่ยนะคะ
นี รับทิปด้วยนะคะ อ่า โอ้โห
อ่า
กองเชียร์ ทิปเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห มีทั้งนักเต้น มีทั้งนักร้อง ครบเซตเลยวันนี้
ครบเลยวันนี้ครบเลยจริงๆนะคะ
ฉายแววแต่เด็กเลยพี่เนย เออโอ้โห เต็มมือเลยรางวัล
อ่า ขอบคุณน้องโซเฟียนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปรอฟังประกาศผลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ระหว่าง